แล้วผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้นะครับ เราจะลุยกันต่อนะผม ผมเอาขึ้นได้แล้วนะทุกคนนะ ก็ จากคลิปก่อนนู้นนะครับ คลิปที่แล้วนะ เราไม่สามารถเอาขึ้นได้นะผมโอ้โห โอเคแล้วเรา เอา โอ้ขนาดเอาขึ้นได้แล้วนะเนี่ย <laughs> มันยังมาติดอีก คลิปก่อนนู้นเราเอารถขึ้นไม่ได้นะผม อันนี้เราขึ้นได้แล้วเราก็จะลุยกันต่อนะครับผมว่าไม่น่าจะลุยได้นะมั้งนี่ โอ้ยอย่าตกอย่าตก <laughs> กลัวมันตกนะครับ โอเค ไปเรื่อยๆครับผม อุ้ยรถด้านหลัง อย่าเป็นไรนะเว้ยอย่าเป็นไรนะโอเค ผ่านมาได้ครับผม โอ้ต้องขึ้นไปตรงนี้อีก มิดล้อเลยทุกคนนี่ มิดล้อเลยนะครับเรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยแล้วโอ้ โอ้ยหนอไม่สามารถไปได้อีกแล้ว ด้านหน้า มีอะไรให้ดึงบ้างเนี่ยไม่มีเลยเหรอ เฮ้ยไปได้เฉยวะเอา คันนี้มันมาตำดากไอ้ตำตูด ตำตูดนะโอเคช่วยดันไปช่วยกันไปหน่อย หนอโอ้ยหนอ ซอยกันทำมาหากินครับ โอเคสองคันก็ต้องช่วยกันนะผมคันหนึ่งติดคันหนึ่งก็ต้องดันต้องดึงนิดหน่อยเนาะ มันก็ต้องช่วยกันไปครับผม ต้องวิ่งสี่ล้อตลอดเลยนะทุกคนนะมันวิ่งแต่ล้อหลังไม่ได้ครับเพราะว่ามันติดนะโอ้ผมว่าอยู่มันใส่เกียร์ผิด อ๋อโอ้ยเราต้องลุยน้ำอีกแล้วเหรอผมไม่อยากลุยน้ำเอ้ยแล้วไอ้ตรงนั้นมันอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าต้องวิ่งไปตรงนั้นอีกให้ ว่าให้ไปต้องไปปลดล็อกก่อน อ๋อรู้สึกว่าต้องไปปลดล็อกเอาคันนั้นก่อนนะทุกคนนะ ต้องวิ่งไปหามันก่อนอ่ะ มันต้องถอดพ่วงอ่ะไม่งั้นต้องถอดพ่วงนะผมต้องถอดพ่วงก่อนโอเคเดี๋ยวผมจะ ลองถอดพ่วงดูนะครับมา อย่าติดดิ ลองถอดพ่วงดูนะครับแล้วก็จะลองวิ่งลงไปดูว่ามันจะลึกไหม ลึกหรือเปล่าวะ ถอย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  ถอยให้ไวเลยครับผมถอยให้ไวเลย รู้สึกว่า มันต้องเอาพ่วงนั้นไปด้วยนะ หรือว่าเราต้องข้ามทางไปก่อนเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะโอเค แล้วผมขอข้ามไปก่อนนะครับขอเดี๋ยว ขอข้ามน้ำไปก่อนให้ได้ก่อนนะครับข้ามไปให้ได้ก่อนนะครับ เอาอะไรมาเนี่ย ต่อพ่วงดิ ขอข้ามน้ำไปก่อนแล้วกันเนาะเอาเดี๋ยว โอเคดึงตัวนั้นมาด้วยโอเคไปผม ขอข้ามน้ำไปก่อนแล้วกันเนาะ น่าจะข้ามได้อยู่มั้งโอเค กดสี่ล้อวิ่งไปผม อ๋อผมจะขึ้นไปฝั่งนี้เลยนะครับ <laughs> น่าจะไปได้อยู่มั้ง ได้หรือเปล่าได้โอ้มิด โอ้มิดเลยครับผม โอ้ยหรอ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาไปคนเดียวก่อน <laughs> นะคนเดียวยังจะไม่ไหวแล้วนี่ อ้าวมันติดแล้วทุกคน เฮ้ย แม่ติดอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ไม่ต้อง เอาไม่เปลี่ยนรถไม่ได้อีกเอ้ยหน่อหามไง ตัวนี้ครับผมเดี๋ยวดึงมันถอยมาก่อนนะดึงถอยมาก่อนโอเค แหม ปึ๊บดึงถอยมาก่อนดึงถอยมาก่อนถอยมา ถอยมาก่อนถอยมาก่อน ไปทีละคันนะผมไปทีละคัน ถอยมาก่อนถอยมาก่อนอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป ไปทีละคันนะไปทีละคันนะทุกคนนะ ไม่ต้องใจร้อนนะผมไม่ต้องใจร้อนนะไปทีละคัน ถอยมาก่อนถอยมาก่อนพี่ถอยมาก่อน ผมเป็นห่วงพี่มาก <laughs> ผมเป็นห่วงพี่มาก ทำไมมันไม่วิ่งมาให้เลย ทำไมมันไม่วิ่งให้เราเลยโอ้โห โอ้ยหน่อย โอเคหยุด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 โอเค เดี๋ยวผมจะ เอาคันนี้วิ่งมานะครับ เดี๋ยวเราจะเอาคันนู้นวิ่งไปดูเฮ้ยมันดับเลยเหรอ โอ้อย่าพังนะอย่าพังนะ อย่าพังนะเว้ยอย่าพังนะโอเคโอเคมาได้อยู่ เดี๋ยวเราจะลองดื้อรั้นไปดูอีกทีครับผม เราจะไปฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ไม่น่าจะลึกหรอกมั้ง โอเคฝั่งนี้มาได้นี่หว่าอ๋อเราต้องไปตามเส้นทางมันเหรอ เมื่อกี้ผมไม่ได้ไปตามเส้นทางมันนะ โอเคมาได้แล้วผมอ๋อแล้วไอ้ตัวนั้นเอาไงดีวะ โอ้ยรถก็จะพังแล้วเนี่ย ไอ้บักป่าไป ไม่ได้ครับผมเราต้องไปเอาคันนั้นด้วยนะครับ อ๋อเดี๋ยวจอดรอตรงนี้ก่อนนะจอดรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปเอารถคันนั้นก่อนโอเค ใส่เกียร์ผมไปครับผมฟืบ อ๋อผมไม่ชอบวิ่งตามทางไงมันก็เลยแบบไม่ค่อย ผ่านฉลุยสักเท่าไหร่เนาะ โอเคอันนี้ก็พอไปได้นี่ใส่เกียร์บวก1ไปเลยนี่จะได้พุ่งๆหน่อย โอเคเอ้าทำไมติดอ่ะ อย่าติดดิพี่ มีสลิงไหมนี่นี่ไม่มีอะไรให้ดึงเลย ปึ๊บพุ่งทะยาน พุ่งทะยานแห่งฟ้า เขาฉัน <laughs> เขาชนกวาง ปึ๊บ ปีน ให้ล้อหน้าปีนช่วยครับผมให้ล้อหน้าปีนช่วย ไหวไหมนี่ โอเคไม่น่าไหวครับผมเดี๋ยวเราต้องเอา ลูกพี่มาช่วยแล้วครับผม เราต้องเอาลูกพี่มาช่วยแล้วครับ เฮ้ยลูกพี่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 อย่าไปชนหินนะลูกพี่นะ อันตรายนะลูกพี่นะลูกพี่โอเคผม เดี๋ยวเราจะพุ่งทะยานแห่งฟ้า อย่าคว่ำนะเว้ย ดึงดึงดึงช่วยดึงช่วย สึกมันจะไม่ขยับเลยนะทุกคนครับเอาไงดีทุกคน มันติดได้ไงวะคันนี้ทำไมไม่ติดวะ เฮ้ยอย่าดับอย่าดับ ทำไมมันไม่ขยับโอ้ย ผมเหนื่อยกับรถพวกนี้จริงๆเลย <laughs> วืนวืนวืนเอาอีกรอบปึ้ง กลัวมันคว่ำไม่ใช่เหรอขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วกลัวมันคว่ำอ่ะ กลัวมันคว่ำมากเลยนะครับถ้าคว่ำก็คือจบเลยนะทุกคนนะ อ๋อเมื่อกี้ทำไมมันดิ้นได้อยู่วะ ปึ๊บโอเค เอาแล้วคันหน้าก็ติดอีกแล้วเนี่ย คันหน้ายังไม่ติดนะผมคันหน้ายังไม่ติด ปึ๊บพุ่งทะยาน แม่ง <laughs> ผมว่าไม่น่าจะขึ้นได้หรอกมั้งผมว่า เอานั่นไงนั่นไง แล้วมันโอ้อะไรวะ บทจะขึ้นก็ขึ้นง่ายๆ โอ้อะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรอะไรพี่กลั่นแกล้งผมหรือเปล่าเนี่ยอะไรครับเนี่ย ฮะ พี่แกล้งผมหรือเปล่าเนี่ยฮะ อ๋อเราต้องไปเอาคันนั้นด้วยไหมนี่ทุกคนผมว่าน่าจะต้องไปเอานะ มันติดอะไรอีก <laughs> ติดอะไรอีกวะ ติดอะไรอีกเนี่ย โอ้ยหนอมันติดตรงนี้มันติดตรงนี้เดี๋ยวเราถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน อย่าถอยเยอะเดี๋ยวมันคว่ำ อ๋อโอเคมาให้ได้นะเว้ยคันหลังอ่ะ เดี๋ยวเราโอ้ยมองไม่เห็นหิน เดี๋ยวเราจอดที่ดีๆก่อนนะผมรู้สึกว่ามันจะต้องให้ไปเอา รถคันที่จอดแช่น้ำอยู่ในนั้นนะผม <laughs> รู้สึกได้ว่าต้องไปเอานะโอเคเบรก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  อ๋อคันหลังทำไมมึงไม่เบรกล่ะเฮ้ย อ๋อมันต้องเอาตัวนี้ออกก่อนโอเค อ๋อรู้สึกว่า เดี๋ยวผมต้องดับเครื่องคันนี้ไว้ก่อนนะทุกคนนะ โอเคแล้วก็จะเอาคันนี้นะครับ โอเคเอาคันนี้นะผมปึ๊บ ถือว่าต้องเอาคันนี้ไปรับไอ้คันที่อยู่จมน้ำอยู่นะครับจมน้ำอยู่นะครับ แหม ลำบากลำบนจริงๆเลยเว้ย ไปดิพี่ โอ้ยคลิปนี้จะถึงจุดหมายปลายทางไหมนี่แต่ว่าใกล้ถึงแล้วนะทุกคนนะใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว เอาคันนี้เสร็จก็น่าจะถึงเลยมั้ง อ๋อผมจะลองถอยลงไปนะทุกคนนะจะถอยลงไปนะครับ จะถอยลงไปเลย เพราะว่าผมมองไม่เห็นพ่วงมัน มันไม่น่าจะลึกหรอกมั้งถ้ามันไปจอดอยู่แบบนั้นนะ แต่ว่ามันมิดหัวเลยนะทุกคนนะ โอ้ยเดี๋ยว ไปได้หรือเปล่าวะ เฮ้ยน่าจะได้ครับผมน่าจะได้นะ เฮ้ยแต่ว่าผมเลี้ยวผิด <laughs> ผมเลี้ยวผิด น่าจะได้ครับผมน่าจะได้อุ้ย ชนอะไรอ่ะ ชิบหายแล้วไง อ๋อนี่ขึ้นได้อยู่อ๋อโอเค อ๋อผมจะตั้งสติแล้วก็ถอยไปตรงๆนะผม ตั้งสติแล้วก็ถอยมาครับผมตั้งสติแล้วก็ถอยมา ถอยมาถอยมาโอเค อ๋อรถคันนี้มันอ๋อรถคันนี้มันจมน้ำอยู่นี่หว่า เฮ้ย รถคันนี้มันเอ้ยรถเราจะพังรถเราจะพัง รถเราจะพังรถเราจะพัง อ๋อ มันต้องเอารถซ่อมนะผมมันต้องเอารถซ่อม รถซ่อมเราคันไหนวะรถซ่อมอ่ะ อ๋อรถซ่อมคันนี้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่นะมันต้องเอารถซ่อมนะผม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลอง ขี่รถไปดูนะผมเดี๋ยวเราลองขี่รถไปถึง จุดหมายปลายทางดูก่อนนะว่าถ้ามันไม่สำเร็จก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ <laughs> เดี๋ยวผมมาทำเบื้องหลังกันอีกทีนะครับ นี้เราไม่ได้เล่นแบบหลักการอะไรทั้งสิ้นนะทุกคนเราเล่นแบบมันๆแบบสนุกสนุกเฉยๆนะครับ เรามาเล่นแบบขำๆเนาะไม่ได้แบบซีเรียสเอ้ยพี่ ทำภารกิจไม่เสร็จทำไมอ่ะพี่ <laughs> ไม่มีนะไม่มี โอเคผมเราเล่นแบบนี้นะครับ ผมก็เล่นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับก็แบบว่า ภารกิจขนาดภารกิจไอ้เกม Corn Simulator ก็ ยังไม่ทำเลยนะ <laughs> ทำแต่แม่ครูนั่นนะ ถึงจุดหมายปลายทางก็คือตรงนี้เหรอใช่ไหม ขอบคุณครับโอ้โหคันนั้นก็จมน้ำนะครับผม มันต้องเอารถซ่อมไปก่อนนะครับจมมิดหัวเลยนะทุกคนนะคันนั้นน่ะน่าสงสารมากนะครับ ไม่รู้จะเอาขึ้นได้หรือเปล่านะ โอเคเสร็จเรียบร้อยผมได้2ดาวนะครับโอ้โหก็ภารกิจก็เสร็จสิ้นนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันภารกิจหน้าละกัน เฮ้ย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  ทำไมภารกิจมันไม่ผ่านอ่ะเฮ้ยมันต้องผ่านดี โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอภารกิจหน้าก็แล้วกันนะภารกิจหน้าก็เอาเป็นภารกิจสุดท้ายเลยนี่หว่านะครับผม โอเค เดี๋ยวจะพาไปเล่นโหมดฟรีฟรีเกมนะครับจบภารกิจนี้โอเคทุกคนบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับ